สวัสดีจ้า เบิ่งพี่น้อง เบิ่งผู้สาวน้อย ผู้สาวน้อยถือกระเป๋าให้แม่ เอาแต่ข้างนอก เอ้ย จะมันสวยแต่ว่า <laughs> เอ้ย พี่เจ้า ไหนดูซิ ไหนดูซิ ถือดีๆ นะ กระเป๋าแม่น่ะ มีตังค์อยู่ 200 น่ะ เออ พี่เจ้า ไหนดูซิ ไหนดูซิ โอ้โห นี่เนาะ เออ ไม่ใช่มัวแต่ก้ม นะ นะพี่น้อง เอ้ย ถือไป ถือให้แม่ แม่น่ะหิวของกินของอยากอยู่มึงเนี่ย ของเล่นนะ กรุณาเก็บด้วยนะ กระจายเลย โอ้โห เอาถอดรองเท้า คนแดงน้อย แดงน้อย มา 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 พี่น้อง เอา เอา มันได้แล้วก็ไปแล้วบัดนี้ มาขอขนม
น้อง สบายดีพี่น้อง คลิปนี้บ่าวเพชรสิให้พี่น้องเบิ่งน้องมะนาว อาบน้ำอาบท่าให้แล้ว แต่งตัวพี่น้องเบิ่ง ให้อยากเอารองเท้ามาใส่พี่น้อง คุณแม่เฮ็ดหยังครับคุณแม่
โอ้
<laughs> จะเห็นบ่แม่
เอาเราใส่เราในห้องเลยเหรอคะ
พี่น้องแม่งพี่น้อง มื้อนี้จะขึ้นอีหยังมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
แต่งตัว
อยากแต่งตัว
พายกระเป๋าของแม่ ย่างอ้อมสวน ก็ละเงิดเลย
ตั้งแต่กลางเว็นเลยติแม่นี่แม่ เป็นแบบนี้ เปิดหนังการ์ตูนให้เบิ่งนำพี่น้อง เปิด
ได้อะไรนะ ได้กระเป๋าสวยเหรอ
สบายดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สบายดีครับ มื้อนี้ช่องบ่าวเพชรสาวมนเฮาค่ะ บ่ได้พาพี่น้องไปหาอยู่หากินเลยครับมื้อนี้ครับ เพราะว่าพากันไปทางนอก เราเข้ามาน้องมนต์ก็วินหัวเพิ่นว่า เลยบ่ได้พาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินเลย มาเพิ่นก็นอนพักผ่อน แล้วก็ตื่นขึ้นเพิ่นก็ว่าเพิ่นไข้แน่แล้ว เซาปวดหัวปวดหางเพิ่นแล้ว เพิ่นก็ไปเฮ็ดลวกปลาหมึกสู่พี่น้องกินนะครับ เลยบ่ได้พาไปหาอยู่หากินเลย ช่องบ่าวเพชรสาวมนเฮามื้อนี้พี่น้อง แต่ว่าคลิปนี้ก็บ่าวเพชรก็อยากเว้าให้พี่น้องฟังหน่อยจักหน่อย มันมีคอมเมนต์พิมพ์เข้ามา อยากมาเฮ็ดเป็นตอบคอมเมนต์ในนี้ให้พี่น้องฟังเลยเด้อพี่น้อง เพิ่นก็ถามว่า เห็นกาหน้าไปทำงาน กาหน้าไปทำงานเขาก็มีอนาคต มีงานที่ดีทำ เลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย ส่วนอ้ายเขยใหญ่ หรือว่าไอ้เป๋ไอ้บาน ไม่ทำการทำงาน ให้เมียเลี้ยง ให้อีคางคกเลี้ยงมันไปจนแก่จนเฒ่าจนตาย กะคนเฮามันกะ มีเหตุผลคนละอย่างเนาะพี่น้องเนาะ เหตุผลของคนเฮาเนาะ น้องเขยก็ได้งานดี ข้อยก็ดีใจนำพี่น้อง เพิ่นก็มีผู้หลักผู้ใหญ่เอาไปเฮ็ดงานนำ บ่าวเพชรก็ดีใจนำ บ่าวเพชรก็ต้องเบิ่งชั่งน้ำหนักเบิ่งเด้อพี่น้องว่า สภาพแวดล้อมของครอบครัวแต่ละครอบครัวมันบ่คือกันพี่น้อง ครอบครัวกาน่าก็ถึงกาน่าไปทำงาน ก็ยังมีแม่น้อย มีอ้นน้อย แล้วก็มีแม่หมอน เที่ยวมาเบิ่งหลาน กลับไปกลับมา มีหมู่มีเพื่อนมีฝูงเฮือนติดกัน มันบ่อันตรายพี่น้อง สภาพแวดล้อมของกาน่าไปก็ไปได้ นางอ้นก็เฮ็ดคลิปอยู่บ้าน กาน่าไปทำงาน มันก็เป็นเรื่องดีพี่น้อง แต่ว่ามาเบิ่งกับครอบครัวบ่าวเพชร พี่น้องก็รู้อยู่ เฮาก็บ่ได้มีผู้ใด เฮาก็เป็นคนย้ายถิ่นฐานมาจากทางอื่น เฮามาตั้งรกรากอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ ข้างเคียงเฮือนบ่าวเพชรเพิ่นก็ไปทำงาน ทุกคนอ้อมเฮือนบ่าวเพชรนี่ มีนำกันสามสี่หลังนี่ ก็ต่างคนต่างดิ้นรน หาอยู่หากิน ยามมื้อแลง ยามค่ำก็จั่งได้เข้าเฮือนเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อกี้นี่น้องมนต์เอิ้นพี่น้อง เอาเว้าต่อพี่น้อง บ่าวเพชรเว้าฮอดไสล่ะเมื่อกี้นี่ เว้าฮอดว่า สภาพแวดล้อมบ่าวเพชรก็ คนที่อยู่นำกันสามสี่หลัง เพิ่นก็ตื่นมาเพิ่นก็ไปเฮ็ดงาน มีหน้าที่ของไผของมันเนาะ ค่ำยังได้เข้าเฮือนพี่น้อง ซึ่งมันก็บ้านบ่าวเพชรนี่ก็สิเว้าก็มันเป็นเฮือนท้ายหมู่บ้าน หรือว่ามันอยู่อั่นสวนเนาะ มันเป็นบ้านสวน ติดทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ คันบ่าวเพชรไปทำงาน น้องมนต์ก็สิอยู่กับไผพี่น้องลองคิดเบิ่ง <laughs> คันบ่าวเพชรไปหาเฮ็ดงานนะ กาน่าก็ไปเฮ็ดงาน แม่หมอนก็ข้ามมาบ่ได้เด้ แม่หมอนก็ต้องซอยนางอ้นเบิ่งน้องเมฆ แล้วเฮาก็ถามกันแล้ว แม่หมอนแล้วก็ว่าแม่ก็เบิ่งน้องเมฆ สาวมนต์เพิ่นก็อยู่คนเดียว พี่น้องก็คิดเบิ่งว่าสภาพครอบครัวเฮาเป็นแบบใด มันบ่คือกันพี่น้อง คันว่าไปเฮ็ดงานปั๊บ น้องมนต์ก็อยู่คนเดียว น้องมนต์ลาวก็บ่ได้เก่งเฮ็ดมือถือมือหยังปานใดเด้ การลงคลิปลงหยังลาวก็มีแต่ถ่ายแล้วก็โหลดลงซื่อๆ แต่ให้ลาวไปเฮ็ดหลังบ้านเฮ็ดหยังลาวก็บ่ค่อยเก่งเด้ น้องมนต์น่ะก็ต้องเป็นบ่าวเพชรเฮ็ด แล้วเฮาก็เฮ็ดคลิปนำกันมาแต่ใดพี่น้อง ชาวลาวเว้าอีสาน คันขาดคนใดคนหนึ่งไปมันก็ลำบากในการทำคลิปคือกันเด้พี่น้อง ก็ต้องเข้าใจเด้อพี่น้องเด้อ ถึงเฮาสิบ่ได้หลาย ถึงมันสิได้น้อย แต่ว่าเฮาก็พอว่าแต่ละมื้อเฮาก็มีพอได้กินไว้เลี้ยงครอบครัวไป มันก็บ่ได้ได้หลายดอกพี่น้อง ยูทูบก็ได้ ยูทูบก็บ่ได้ได้หลายดอก แต่ว่ามันก็พอเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงน้องมานา พอได้ซื้อกินซื้อมื้อพี่น้อง หาเช้ากินค่ำเฮาก็พออยู่ได้ถูได้ไถได้เนาะพี่น้อง เฮาก็บ่ได้ไปเดือดร้อนผู้ใดเนาะ ก็มีแต่เดือดร้อน FC นี่ล่ะ ให้ FC เบิ่งให้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังแรงใจเบิ่งให้แหน่ บ่าวเพชรก็อยากตอบเพิ่นจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อ อยากให้คิดเบิ่งว่าสภาพแวดล้อมมันบ่คือกัน อันยังการหน้าไปทำงานก็ยังมีแม่น้อย มีอ้นน้อย มีแม่หมอน แล้วก็สภาพครอบครัวบ่าวเพชรก็เฮาบ่ได้มีไผ แต่คนใดคนหนึ่งไป คือสาวมนไปฝั่งลาว บ่าวเพชรก็อยู่คนเดียวก็เฮ็ดคลิปก็เฮ็ดยากเด้ มันก็เป็นการขาดๆเขินๆ เคยเฮ็ดคลิปเป็นครอบครัว บ่เคยเฮ็ดบินเดี่ยวสายเดี่ยวเนาะพี่น้องเนาะ คือว่ามียูทูบได้ก็ต้องเฮ็ดร่วมกันนี่คือกันกับครอบครัวเฮาสามคน เพื่อนบ้านเฮาเพิ่นก็ต่างคนต่างมีหน้าที่ไปเฮ็ดงาน ค่ำก็ยังได้เข้าเฮือนเนาะพี่น้อง ยามค่ำคืนมาจั่งซี้ น้องมนต์ก็อยู่คนเดียว พี่น้องก็คิดเบิ่ง คันบ่าวเพชรบ่อยู่ อยู่กับลูกสองคน ซึ่งพี่น้องก็รู้อยู่แล้ว ครอบครัวหมู่เฮาก็เป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาก็ถ่ายทอดออกสาธารณะให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะพี่น้อง ก็หวังว่าสิเข้าใจบ่าวเพชรเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เฮ็ดยูทูบนำกันอยู่นี่ล่ะพี่น้อง ก็มีคนฮักเฮาอยู่ สนับสนุนเฮาอยู่ เฮาก็เฮ็ดไป เพิ่นเบิ่งให้กำลังใจเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ไปสาวมนต์เอิ้นบ่าวเพชรออกไป มีหยังพี่น้อง เอิ้นเขาไปหยังก่อนยายนี่มัน
เออ ไปเบิ่งลูก
ให้เบิ่งเฮ็ดหยัง
อยากกินช็อกโกแลต
<laughs> คือว่าให้ลูกกินโลด
บ่ได้
เป็นหยัง
กินมื้อละน้อยพอ บ่ดี
อยากกินช็อกโกแลตก็ได้เป็นกินนมแทนบัดนี้
เออ เลยเอานมให้กิน ก็เลยบ่ให้กินช็อกโกแลต ก็ให้กินแล้ว ให้กินส่ำนี้ คือสิมาเอาเป็นแท่งใหญ่ๆ เลยมานั่งกินยำงะบ่ได้ เออ
บางก็อัดคลิปอยู่ เพิ่นเอิ้นบากๆ อยู่ ก็เลยว่า เอ้า เพิ่นเอิ้นเฮ็ดหยังวะ บัดนี้เพิ่นออก เพิ่นเลยย่างเข้ามา
นอนจุ้ยแล้วบัดนี้ เอาหยิบกินนมมาลูก
เออ นมนี่คันยามสินอนก็คือบ่าวเพชรเว้าให้ฟัง นางก็มักดูดขวด กินของกินหยังไปโรงเรียนก็กินเป็นเมิดคุณครูว่า แต่ยามไม้ตายสุดท้ายคันสินอนเนาะ ยามสินอนยามกินจริงจังต้องขวดอย่างเดียว
บ่อายเรื่องมัน
แล้วเขาใหญ่ไปเขาก็นั่น
มันบ่อาย เดี๋ยวมันอายเองมันดอกเด็กน้อย เด็กน้อยบ้านเพิ่นตะกี้นั่น 7-8 ปียังดูดขวดอยู่ จนเฮาล่อมันยังเซา เอามา เอาให้แม่ดูดไหม มา แม่ดูดไหม โอ้ย เบา มันโดนเหนียวคือหยังนี่คน
เออ หวานหวานหวานบ่ยอม เห็นขาดได้บ่ได้ขาดเด้อ
โอ้โหเนาะ
ใส่ชุดงามเป็นสาวแล้ว ดูดขวดนม ค่อยหัดไปพี่น้อง
เป็นสาวแล้วมัก
บ่าวเพชรก็เอาคำแนะนำพี่น้องอยู่ว่าพยายามให้น้องกิน ใส่แก้วกิน ใส่กระป๋องกิน
กิน
ใส่กล่องนั่นนะ
แต่ถ้าเป็นนมจืดน่ะเขาจะไม่ดูดกล่องเลย เขาจะดูดใส่นี่แหละ แต่ถ้าเป็นนมเปรี้ยวนมอย่างอื่นน่ะเขากิน
กินเป็นหมด อันนี้ก็ให้เพิ่นท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกนำโทรทัศน์นะ
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนนะจ๊ะ จะนอนแล้วนะ
วันนี้ก็วันหยุด
3 ทุ่มนี้ต้องนอน
วันนี้วันหยุดเพิ่นเนี่ยวันนี้
พรุ่งนี้ไปโรงเรียน รู้ไหมคะ ตื่นแต่เช้าอาบน้ำแต่งตัวกินข้าว กินข้าวอาบน้ำ
เอาพี่น้อง อันคลิปนี้ก็ถ่าย สิพากันอาบน้ำเข้ามานอนแล้วก็ถ่ายหยอกกับพี่น้อง เว้าตอบคอมเมนต์พี่น้อง มองโลกในแง่บวกพี่น้อง แต่ละคนก็มีเหตุผลคนละอย่าง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า
บ๊ายบายค่ะ